ด
เอาเขียนใหม่เขียนใหม่
อ่ะพี่จะเขียนใหม่ให้
พี่หาหน้าว่างๆให้ก่อน
ไปเอาไปเอากระดาษมาไปเอา
อันนี้ก็ได้ อะไรวะ
อืมเดี๋ยวหันไปดู ปิดไว้ โอ้ยเอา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 จะปิดกันได้ไหมเอา
อานันจักเกอร์
พลอยผิดตั้งแต่แรก พอเขียนคำว่า หนูเขียนคำว่าพูด
อ่ะ
พลอยพูด พอบอกว่า ถ้าแล้วถ้าพี่พูดล่ะพลอยก็ว่าตายเลย <laughs> แป๊บเดียวตายเลย
เอาเร็วเขียน
ทีนี้เสร็จแล้วจะโชว์ให้แม่ดูแต่ห้ามให้เพชรดูนะ
เออเขียนอะไรเดียว
จะตายตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะอีจอย
แม่เห็นไหม
อะไรอ่ะ อะไรนะ อ๋ออ๋อ เอา อืมเอา
เพชรพักเพชรกล้าพูดอะไรไหม อ่า
พี่รู้แล้ว <laughs> ของพี่คือคำอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวนะพูดว่าอะไรนะเพชรเมื่อกี้นี่นะ
ไม่ได้พูดอะไม่ได้พูดอะไร
พี่ ผิด แพ้แล้ว
ฮะ
เพชรบอกว่าพี่รู้แล้วว่าคำพูดของพี่คืออะไรเพชรพูด
ไม่ ไม่
เอาก็เอาคำยากเกินพี่เพชรก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาฉันคือเขียน
อันนั้นอันนั้นมันเขียนของเพชรไม่ใช่เหรอ
เออ
เพชรก็รู้อะสิ
คิดว่าได้ไหน
มันเขาจะ
เอาเอาเอา
เขียนแล้วนะเขียนกับใครใครพี่จอดจะบ้าสุดอะ ตัวกว่าตา
เอามา
เฮ้ย แม่ หมีเขียนยังไงอะ
เอาเขียนเองสิ
นี่เหรอเขาว่าหมีอะ
เอามาแล้วมาแล้วข้างหลังนะ เออปิดไว้ปิดไว้จอยจะเห็น
เฮ้ย อะไรเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มัน
ขีดออกคำไหนพูดแล้วขีดออกจะรู้ว่าพูดแล้ว เพชรก็ไปเขียนไกลๆสิเดี๋ยวพลอยเห็น โอ้ย
เขียนที่อืด
เอ๊ะจะไปไหนอีอ้วน ไปดูของพลอย
ไว้นี่แหละเสียคำต่อไป
ของหนูเป็น
รู้แล้ว มันยากไปไหม
ไม่รู้
มา
นี่จะไปเดิน
เอาปากกามาด้วยสิ
น่ะเลย
อ้าว เดี๋ยวพี่จะฟังหนึ่งสองสามเอาเลย
เอาเอาเอา
เฮ้ย ชอบหมีอะไร เพชรชอบหมีสายไหน เอาหมีหมี
พลอยหันหน้ามาสิ อ่า
พี่เพชรชอบหมีตัวเล็กตัวใหญ่ เพชรชอบหมีตัวเล็กตัวไหล ไม่ชอบสักอัน แล้วพี่พลอยชอบ ขอแม่ว่าอะไร ไม่ดีไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ โอเค อ๋อพี่รู้แล้วว่าของพี่คืออะไร ขอตอบ มี ของพี่ของปะ ของพี่ของปะมือถือ
ไม่ใช่ ตัวเองก็อย่าไปพูดคำที่ตัวเองเขียนบ่อยสิเขาก็รู้สิอ้วน
ไอ้จอยพาบอกอะ
มีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีกเนี่ย
ไอ้จอยพาบอก